อ่ะต่อไปเข้าสู่ การสอบช่วงที่สองแล้วเนาะเป็นการอ่านแล้วก็ไวยากรณ์เนาะอ่ะข้อนี้ให้ทำอะไรมงใดหนึ่งวงเล็บ คำช่วยนี้นานิโอ แล้วก็อ่านว่าอะไร ก็คือคำว่าใส่นั่นเอง อิเดมัสกะวงเล็บ นินานิโออิเดมัสกะก็คือเติมอะไรลงไปในช่องว่างเนาะข้อนี้ให้ทำอะไรเนี่ยดูคร่าวๆก็ดูเนาะก็คือให้เติมคำช่วยนั่นเอง แล้วก็จะสังเกตได้เลยเนาะว่ามีคันจิเต็มไปหมดเลยไม่เหมือน part ที่แล้วที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวคานะเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งกังวลไปเพราะว่าในข้อสอบจริงเนี่ยเขาจะมี ตัวอักษรฟูริงานะกำกับอยู่บนคันจิเนาะแต่ถ้าเป็นข้อสอบเก่าเนี่ยเขาไม่ค่อยจะมีเนาะก็ถือว่าเป็นการเก็งข้อสอบเนาะหัดจำคันจิไปอ่าเริ่มจากข้อแรกอ่ะคันจิตัวนี้แปลว่าอะไรครับ เห็นบ่อยเหลือเกินเรียนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยต้องเคยเห็นบ้างแล้วเนาะก็คือคำว่า ฉันนั่นเองคำที่เรียกแทนตัวเองอ่ะฉันผมคุณก็คือ วาตาชิ อาอยู่หน้าคำช่วยวาเนาะวาตาชิวะพูดถึงฉันเนี่ยฉันมันทำไมอาชิตาโนะฮิโกกิ แล้วก็ช่องว่าง คันจิตัวนี้ แปลว่าอะไรครับประเทศ ประเทศคือ คุนินั่นเอง อ่าประเทศ แล้วก็คำช่วยเอะ ส่วนด้านหลังเป็น verb กลับบ้านกลับบ้านกับที่พักก็คือคาริมัส คาริมัสอ่าประโยคนี้แปลว่าอะไรฉันจะกลับประเทศแล้วก็มีช่องว่างเนาะ ส่วนด้านหน้าเป็นอะไรเนี่ยเป็นนามเนาะ ฮิโกกิก็คือเครื่องบิน แล้วส่วนขยายด้านหน้าคือ อาชิตาโนะฮิโกกิเครื่องบินของวันพรุ่งนี้เนาะ ข้อนี้เติมคำช่วยอะไรครับมีคำช่วยโอคำช่วยโอทำหน้าที่อะไร หน้าที่แรกๆก็จะเป็นพวก ชี้กรรมของกริยาเนาะกรรมตรงคะนี้คือ ทำให้เป็นประโยคคำถาม เหลือเดะ กับนิ เดะมีหน้าที่อะไรบ้าง บอกสถานที่ที่เกิดการกระทำบอกวิธีการบอกยานพาหนะหรือเครื่องไม้เครื่องมือ ส่วนคำช่วยนี้อันนี้มีหลายหน้าที่เนาะบอก จุดเวลาของการกระทำก็ได้บอกจุดที่มีอยู่ก็ได้แต่พยายามอย่าไปเขียน โน้ตแบบว่าด้านหลังจะต้องตามมาด้วย กริยา อารุ อิรุ แบบเนี้ยมันจะเป็นการท่องจำบอกว่า คำช่วยนี้คู่กับกริยานี้ซึ่งมันไม่ตายตัวเสียทีเดียวเนาะ เราจะต้องจำว่า คำช่วยนี้เนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องมาดูในประโยคว่าคำช่วยในประโยคนี้เนี่ยมันทำหน้าที่อะไร ฉันจะทำอะไรในประโยคนี้ฉันจะกลับประเทศเนาะ แล้วกลับโดยอะไร ก็ต้องเป็นคำช่วยเดเนาะชี้ยานพาหนะตอบข้อสามวาตาชิวะอาชิตาโนะฮิโกกิเดะ คุนิเอะคายริมัสฉันจะกลับประเทศโดยเครื่องบินของวันพรุ่งนี้ ข้อที่สองอ่านว่าอะไรครับ คันจิตัวที่สองก็คือ สัปดาห์ สัปดาห์หรือว่าอาทิตย์อ่านแล้วผ่านมาหรือยัง ผ่านมาแล้วเนาะก็คือสัปดาห์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วคือเซนชูเซนชู ดิพาโตเดะคาบัง จุดจุดจุด คุตสึนาโดโอ verb เป็นอะไร ซื้อ ซื้อก็คือ ไคมัสไคมัชตะ ซื้อมาแล้วเนาะ แล้วซื้ออะไรคำช่วยโอก็ชี้กรรมเนาะ มีคำนามที่เป็นกรรมก็คือคาบัง กระเป๋ากับคุตสึรองเท้า แล้วก็มี นาโดะด้วย นาโดะคือ อื่นๆนั่นเอง อ่ะข้อนี้ต้องใช้คำช่วยไหน ว่าไหมว่ามันบอกหัวเรื่องเนาะไม่ใช่โมเช่นกันก็ไม่ใช่คำช่วยเอะ บอกอะไรในข้อแรกคำช่วยเอบอกอะไรครับ ชี้ ทิศทางหรือสถานที่ที่เคลื่อนที่ไปเนาะมันก็ต้องใช้กับ verb ที่แสดงการเคลื่อนที่เนาะ basic ก็คือสามตัวเนาะไปมากลับเพราะฉะนั้นเอ๊ะก็ไม่ใช่ก็เหลือคำช่วยยะเนาะ ยะ ทำหน้าที่อะไรครับ ยกตัวอย่างของหลายๆสิ่ง ขึ้นมา คือจะยกกี่อย่างขึ้นมาก็ได้เนาะแต่ในประโยคเนี่ยเขายกขึ้นมาสองอย่างก็คือกระเป๋ากับรองเท้าแล้วนะโดะก็คือบอกว่า อื่นๆเนาะยังมีอื่นๆอีกแต่ว่ายกขึ้นมาแค่สองอย่างก็ใช้คำช่วยยะ เซนชูดิพาโตเดะ คาบังยะคุสึนาโดไคมัชตะซื้อรองเท้า กับกระเป๋าแล้วก็อื่นๆที่ห้างสรรพสินค้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ข้อสาม วาตาชิวะฉันทำไม แต่ตัวนี้อ่านว่าอะไร ตอนเช้าคือ อาสะ แล้วเติมคันจิ ตัวด้านหน้านี้เข้าไป ก็คือใหม่เนาะทุกๆทุกเช้าทุกคืนทุกเย็น ข้อนี้ทุกเช้าก็เป็นไมอาสะ ไมอาสะ เจ็ดโมงอ่านว่า ชิจิจิโคโรโคโรคือประมาณเนาะประมาณเจ็ดโมงเนี่ย ทำไม อันนี้เป็นคันจิอะไร บ้านเนาะบ้านคือ เอหรือว่าอุจิก็ได้เนาะในหนังสือมินนะเขาจะใช้คำว่าอุจิเนาะแล้วก็ คำสุดท้ายเป็น verb อ่านว่า ออกออกคือ เดมัส เดมัส ข้อนี้ฉันทำไม ออกจากบ้านเนาะฉันออกจากบ้าน ใช้คำช่วยอะไร นี้หรือเปล่าไม่ใช่คำช่วยกะนี่มีหลายหน้าที่เหมือนกันเนาะบอกชี้ประธานก็ได้ ส่วนคำช่วยโตะ บอกผู้ร่วมทำกริยาเนาะแต่ว่าด้านหน้าเป็นอุจิเนาะเป็นบ้าน ข้อนี้ตอบ คำช่วยโว ข้อนี้ชี้ กรรมหรือเปล่าไม่ใช่เนาะคำช่วยโวข้อนี้ชี้ สถานที่ที่เคลื่อนที่ออกมาเนาะอุจิโอเดมัส ออกจากบ้านหรือว่า ลงรถก็ได้เนาะก็ใช้คำช่วยโวเหมือนกัน วาตาชิวะ มายะสะชิจิจิโกโรอุจิโอเดมัสทุกๆเช้าเนี่ยฉันจะออกจากบ้านตอน ประมาณเจ็ดโมง ต่อไปข้อสี่คิโน ซื่อปาเดะ อ่านี่เป็นชื่อคนมีสั่งด้วยอ่านว่าอะไร คันจิตัวที่สองคือนากะเนาะนากะตรงกลาง อ่าส่วนใหญ่จะเห็นจนชินแล้วเนาะถ้าเรียนมินนะก็คือคุณทานากะนั่นเอง ทานากะซัง แล้ว verb เป็นอะไร พบเจอพบเจอคือ I must I must เจอด้านหน้าเป็นคนพบเจอใครใช้ คำช่วยนี้เนาะ คิโนซึปะเดะทานากะซังนิไอมัชตะ เจอคุณทานากะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวานนี้ ข้อห้าวาตาชิโนะอุจิโนะ ฮุงดานาวะเคียนเนงแล้วก็คันจิตัวนี้เป็นใคร พ่อเนาะ พ่อคือจิจิ พ่อทำอะไร verb เป็น ทำ สร้างผลิตคือ สุกุริมัสตะ ประโยคนี้พูดถึงอะไรครับ ดูที่คำช่วยว่าห้องดานะ ห้องดานะคืออะไรเป็นนามหลักเนาะห้องดานะคือชั้นวางหนังสือแล้วก็มีคำช่วยโนะขยายไปอีกเนาะ ชั้นวางหนังสือของ บ้าน แล้วก็เป็นบ้านของฉันเนาะชั้นวางหนังสือที่บ้านของฉัน มันทำไมครับเคียนเนงเคียนเนงคือ ปีที่แล้ว พ่อเป็นคนสร้างมันขึ้นมาหรือว่าทำเนาะ ข้อนี้ตอบคำช่วยอะไรดี คำช่วยโวหรือเปล่า ชี้ กรรมได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะว่าด้านหน้า verb เนี่ยมันเป็นคน ยะก็ไม่ใช่เนาะยกตัวอย่าง เดะสถานที่ที่เกิดการกระทำก็ไม่ใช่ก็เหลือแค่ ข้อสองคำช่วยกะข้อนี้ทำหน้าที่อะไร ชี้ประธานเนาะ คนทำกริยา คนที่ทำชั้นวางหนังสือขึ้นมาก็คือคุณพ่อนั่นเอง วาตาชิโนะอุจิโนะห้องดานาวะเกเนง จิจิกะสุกุริมัสตะชั้นวางหนังสือที่บ้านของฉันเนี่ย พ่อทำมันขึ้นมาเมื่อ ปีที่แล้ว ข้อหกอ่าคันจิตอนนี้ อิมะ กับคันจิวันรวมกันก็เป็นวันนี้วันนี้คือ เคี้ยวเคี้ยวยาโอยาเด ดิงโก ไคมัชิตะ อ่ะประโยคแรกวันนี้เนี่ย ซื้อ แอปเปิลที่เยายาคือร้านขายผักผลไม้เนาะ ส่วนด้านหลัง อ่ะเป็นคันจิเลขแล้วก็ตามด้วยตัวซึ ก็คือการนับจำนวนแบบไม่ใช้ลักษณะนามเนาะเป็น หนึ่งชิ้นหนึ่งอัน แล้วเป็นเลขอะไรครับเป็นเลข เลขห้าเนาะเลขห้าก็คืออิซึสึ อิซึสึ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น ราคาเนาะญี่ปุ่นใช้หน่วยเงินอะไร เอ็น พันเยนคือเซนเอ็นเดชิตะ อ่ะเขาจะบอกว่าซื้อมาห้าลูกรวมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน เยนเนาะใช้คำช่วยอะไร ข้อนี้จะเป็นคำช่วยเดะเนาะ บอกขอบเขตหรือว่าจำนวน อาจจะยากหน่อยเนาะแต่พอดูคำช่วยตัวอื่นๆเนี่ยมันเอามาใช้ไม่ได้เนาะ ต่อไปข้อเจ็ดคิโน เมื่อวานจุดๆๆอ่านี้ตัวนี้เป็น adverb คำวิเศษเอามาขยายคำด้านหลังคืออ่านว่าอะไร อันนี้เป็นคำคุณศัพท์เนาะหนาวหนาวคืออะไรหนาวคือซามุยแล้วก็เป็นรูปอดีตเนาะซามุคัตตะ แล้วหนาวขนาดไหน หนาวเล็กน้อยเนาะหนาวนิดหน่อยนิดหน่อยคือสโกชิ สโกชิ ซามุคัตตะเดสกะเดสกะ แล้วมีลูกน้ำหมายความว่าอะไรเชื่อมประโยคขัดแย้งนั่นเอง เที่ยววันนี้จุดๆแล้วก็ซามุกุไนเดส อ่ะตอบข้อไหนมีคำช่วยสองตัวเนาะเหมือนกันหมดเลย อ่ะประโยคนี้เขาจะบอกอะไร สมมติถ้าไม่เติมคำช่วยเลยเนี่ย มันก็ได้เหมือนกันเนาะมันก็ถือว่าเป็นประโยคบอกเล่าบอกเฉยๆว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหนาวนิดหน่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่หนาวอ่ะควรจะเติมคำช่วยอะไรคำช่วยนี้หรือเปล่า ด้านหน้ามันเป็น คิโนกับเคี้ยวเนาะไม่ต้องเติมคำช่วยนี้ ข้อนี้ตอบคำช่วยวะอ่ะทำไมมีคำช่วยวะสองตัว คำช่วยวะประโยคนี้ไม่ได้บอก หัวเรื่องเนาะแต่เป็นการ ยกสองอย่างมาเปรียบเทียบกัน ก็จะเป็นคิโนวะสโกชิซามุคตะเดสกะเคียวะซามุกุไนเดส ความหมายคล้ายๆกับไม่เติมคำช่วยเลยเนาะแต่ว่า พอมีคำช่วยวะแล้วเนี่ยมันจะเป็นการยกสองอย่างมาเปรียบเทียบกันนะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหนาวนิดหน่อยแต่วันนี้เนี่ยไม่หนาว ซึ่งจะแตกต่างกับประโยคที่ไม่เติมคำช่วยเนาะก็จะเป็นการบอกเล่าเฉยๆข้อแปดอ่านว่าอะไร คันจิตัวแรกเป็น ทิศใต้ทิศใต้คืออะไร ทิศใต้คือมินามิ แล้วคันจิตัวที่สองเป็นเมืองเมืองคือ มาจิ ก็เป็นมินามิมาจิ มินามิมาจิวะ คันจิอะไร ทะเล ทะเลคืออุมิ อุมิกะคิเด จุดจุดจุด คำนี้ว่า เงียบสงบ คือ ชิสกะ ชิสกะเดส อ่าใช้คำช่วยอะไร ด้านหน้าเป็น คิเดเป็นคำคุณศัพท์เนาะ ด้านหลังก็เป็นคำคุณศัพท์เหมือนกัน คิเดกับชิสกะเป็นคำคุณศัพท์เหมือนกัน เราจะเชื่อมคำคุณศัพท์สองคำเข้าด้วยกัน ใช้คำช่วยอะไร คำช่วยเดะเนาะ เพราะว่ามันเป็นคำคุณศัพท์นะ ตอบข้อสาม ถ้าเป็นคำคุณศัพท์อิจะเป็นกุเตะเนาะ มินามิมาจิวะอุมิกะคิเรเดชิสกะเดส อ่ะที่มินามิมาจิเนี่ย ทะเลทั้งสวยแล้วก็เงียบสงบเนาะ อ่ะต่อไปข้อเก้า คันจิตัวแรกอ่านว่าอะไรครับ ด้านหน้า ด้านหน้าคือมาเอะ แล้วด้านหลังเป็นแม่น้ำเนาะ แม่น้ำคือคาวะ มาเอะคาวะ มาเอะคาวะนี่เป็นชื่อคนเนาะ อ่ะด้านในมีต้นไม้หนึ่งต้น อ่านว่าคิ อันนี้ต้นไม้สองต้นอ่านว่าอะไร อ่านว่าฮายาชิ ฮายาชิซัง นิอารุคาเมดาวะฮายาชิซังโนะเดสกะ อันนี้ไม่เขาว่าเป็นคนพูดเนาะ อ่ะตอบข้อไหน เขาพูดถึงอะไรเนี่ย คาเมดะ กล้องถ่ายรูปนามหลักคือกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปที่ทำไม ด้านหน้ามี verb มาขยายเนาะ อารุอาริมัสมี กล้องถ่ายรูปที่มี แล้วก็คำช่วยนี้ ชี้อะไร ชี้สถานที่ที่มีอยู่ของ ก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเอง แล้วด้านหลังเป็นประโยคคำถาม ฮายาชิซังโนเดสกะ โน ตัวนี้แทนอะไร แทนสิ่งที่พูดมาแล้วเนาะ ก็คือ กล้องนั่นเอง อ่ะตอบข้อไหน โซโนกับโดโนได้ไหม ไม่ได้เนาะ ถ้ามีโน มันจะต้องตามด้วยคำนาม แต่ข้อนี้มันเป็นคำช่วยเนาะ ก็เหลือโดโก โดโกที่ไหน ไม่ใช่เนาะ ก็เหลือโซโก ตรงนั้น ฮายาชิซังโซโกนิอารุคาเมดาวะ ฮายาชิซังโนเดสกะ คุณฮายาชิกล้องถ่ายรูปที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นของคุณฮายาชิหรือเปล่า ต่อไปข้อสิบ อา เอ พูดว่าเซนชูฮาจิเมเตะสกีโอชิมาชิตะ เพิ่งเคยเล่นสกีเป็นครั้งแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว B ตอบว่าโซเดสกะ อ๋องั้นเหรอ จุดจุดจุดเดชิตะกะ ถามอะไรเนี่ยเดชิตะกะ เอ ตอบว่าโตเตโมสนุกมากๆสนุกคืออะไรสนุกคือทาโนชินั่นเองโตเตโมทาโนชิกาตะเดสสนุกมากๆเลย ตอบว่าสนุกมากๆควรจะถามว่าอะไร โดจิระโดจิระอันนี้คือถาม ว่าอันไหนเนาะ ก็ไม่ใช่โดนาตะโดนาตะคือภาษาสุภาพของดาเรเนาะถามว่าใครก็ไม่ใช่ อีคุสึคือกี่ชิ้นกี่อันเนาะไม่ใช่ก็เหลืออีคากะ อีคากะคืออะไร มันเป็นภาษาสุภาพของโดเนาะ โดก็คืออย่างไร โดเดชิตากะกับอีคากะเดชิตากะก็ความหมายเดียวกัน โซเดชิตะอีคากะเดชิตากะก็คือ อ๋ออย่างนั้นเหรอเป็นยังไงบ้างเหรอครับ สนุกมากๆเลย ข้อที่สิบเอ็ด อ่ะต้นไม้ หนึ่งต้นอ่านว่าคิ สองต้นอ่านว่า อายาชิแล้วสามต้นอ่านว่า โมดิ โมดิคุณโมดิ พูดว่าเคนซัง อันนี้คืออะไร มหาวิทยาลัยเนาะก็คือไดงะกุ ไดงะกุโนะชุเกียวะ verb เป็นเริ่มเนาะเริ่มคือ ฮาจิมาริมัส เคนซังไดงะกุโนะชิเกียวะฮาจิมาริมัชิตะกะ อ่ะเคนซังคาบเรียนของมหาลัยเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วหรือยัง เคนตอบว่าอี ยังไม่เริ่มเนาะก็จบด้วย เดส ส่วนด้านหลังเป็นอะไรเนี่ย ชูชูคือ สัปดาห์เนาะสัปดาห์ไหน ด้านหน้าเป็นคันจิมาเนาะสัปดาห์ที่จะมาถึงก็คือ สัปดาห์หน้า ไกลชูฮาจิมาริมัสจะเริ่ม สัปดาห์หน้า แต่ตอนนี้ยังเนาะตอบว่าอะไร ยกกึอันนี้มีหลายความหมายเนาะ บอกความถี่ก็ได้แปลว่า อย่างดีก็ได้แต่ว่าข้อนี้ไม่ใช่โม่ แล้ว หรือว่าอีก ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นยังก็มีความหมายเดียวเนาะ มาดะอีเยมาดะเดสยังครับส่วนชดโตะคือ นิดหน่อยไม่ใช่ ข้อที่สิบสองเบียวยินเด ที่ไหน ที่โรงพยาบาล อิชะ คือคุณหมอเขาพูดว่าอะไร เคียวคาดะ คาดะ บอกจุดเริ่มต้นเนาะว่าตั้งแต่วันนี้เนี่ย ทำไม ต่อไปอ่านว่า อ่ะเป็นระยะเวลาเนาะระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ก็คือ อิชูคัง อิชูคัง แล้วต่อไปเป็นคันจิ ยา ยาคือคุซึริ คุซึริ อ่ะเป็นกรรมแล้วก็ชี้ด้วยคำช่วยโอ ทำอะไรกับยา กินยา กินยาในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ verb ดื่มเนาะ ดื่มคือ โนมิมัส แล้วก็เป็นกริยารูปเทะ แล้วก็มีลูกนามเนาะ บอกอะไร บอกลำดับเหตุการณ์เนาะ แล้วก็ใครชูโนะ วันอะไร วันจันทร์ วันจันทร์คือเกตซิโอบิ ไรชูโนะเกตซิโอบิ วันจันทร์ของ สัปดาห์หน้า ทำไม คำช่วยนี้แล้วก็จุดๆๆมาเนาะ กรุณามาคือคิเตกุดาไซ คิเตกุดาไซ คนที่มาก็ต้องเป็นคนไข้เนาะ หมอเขาบอกว่า ตั้งแต่วันนี้เนี่ย กรุณา กินยาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ กรุณามา ในวันจันทร์ของสัปดาห์หน้า ข้อนี้เขาให้เติม adverb เนาะคำ วิเศษ ก็คือต่อให้ไม่มีคำนี้เนี่ย ประโยคมันก็สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น adverb เนี่ยเขาจะมาขยาย คำว่ามาเนาะ ขยายคำว่า คิมัส มาแล้วมาแบบไหนมี อัมมาดิ อัมมาดิคือไม่ค่อยเนาะ ก็ไม่ใช่ ข้อนี้ก็ตอบ มัตตะ มัตตะ ไลชูโนกิซิโอบินี่มาตะคิเตกุดาไซก็คือกรุณามาอีกครั้ง ในวันจันทร์หน้าทักซางอันนี้ บอกปริมาณเนาะ ส่วนดันดันคือ ค่อยๆ บอกการเปลี่ยนแปลง ข้อสิบสาม ชิจิวะ ไมอาสะโคฮิโอจุดๆๆนาการะ นาการะเป็น ไวยากรณ์ เอ็น สี่ เนาะอ่าถ้าใครอยากตอบข้อนี้ได้ เราก็ต้องอ่านเก่งเนาะไปอ่านระดับ เอ็น สี่ แบบว่ามินนะสองเล่ม เอ็น ห้า จบแล้ว แล้วเหลือเวลาอีกนิดหน่อยก็ไปอ่านเล่มสาม เออแบบนี้ก็ถือว่าโอเค แต่อย่าไปหวังว่าจะต้องสอบได้คะแนนเต็มมันไม่จำเป็นเนาะนากระดะก็คือไวยากรณ์ที่บอกว่าทำสองอย่างไปพร้อมกันเนาะ ต่อไปคือเป็นคำนามเนาะเป็นกรรม หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์คือชิมบุญ ชิมบุญแล้วทำอะไรกับหนังสือพิมพ์ อ่าน อ่านคือโยมิมัส โยมิมัส ไวยากรณ์นากระดะความหมายคือทำสองอย่างไปพร้อมๆกันทำหนึ่งไปพางทำสองไปพาง แต่ว่า verb สองจะเป็นตัวหลักเนาะก็คืออ่านหนังสือพิมพ์เป็นหลักแล้วก็ ดื่มกาแฟไปด้วยเนาะ คำตอบก็เป็น verb ตัวเดียวกันหมดเลยก็คือดื่ม แต่ว่านาการะจะผ่าน verb ยังไงให้ถูกต้อง วิธีผ่านก็คือ ตัดมัสออกแค่นั้นเองก็คือโนมิ ตอบข้อหนึ่งจิจิวะไมซะโคฮิโอโนมินาการะ ชิมบุนโอโยมิมัส ก็คือทุกๆเช้าเนี่ยคุณพ่อจะ อ่านหนังสือไปพลางจิบกาแฟไปพลาง ข้อสิบสี่วาตาชิวะ แล้วก็คำนี้ คำคุณศัพท์อิเล็ก เล็กคือ จีไส้เนาะ ส่วนโตกิ คือตอนเนาะตอนที่ยังเล็กตอนที่ยังเด็กเนี่ยทำไม นัตโตคือถั่วเน่า นัตโตกะ คำนี้อ่านว่า ชอบชอบคือ ซึกิและก็เดชิตะเป็นรูปอดีตเนาะ ตอนเด็กๆเนี่ย ฉันชอบ ถั่วเน่าหรือว่าไม่ชอบถั่วเน่า มาดูคำแรก verb เป็น ไน ไนมันเป็นรูปธรรมดาของคำว่าอาริมาเซนเนาะซึ่งแปลว่า ไม่มีก็ไม่ใช่เนาะ ตัดออก เหลือจะไนกับจาริมาเซน อันไหน จะไนได้หรือเปล่า ไม่ได้เนาะเพราะว่าจะไนเนี่ยเป็นรูปธรรมดา แต่ว่าประโยคเนี่ยมันเป็นรูปสุภาพ ก็ต้องตอบ ข้อสี่จ้าริมาเซน วาตาชิวะจีไซโตกินัตโตกะสกิ จ้าริมาเซนเดชิตะตอนเด็กๆเนี่ยฉันไม่ชอบถั่วเน่า อ่ะต่อไปข้อที่สิบห้า เคกิ แล้วก็คำนี้อ่านว่าอะไร ร้านร้านขายเค้ก ก็คือยะ เคกิยะเดะ แล้วคำนี้ก็คือ ร้านเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกคำหนึ่งก็คือมิเซ มิเซแล้วก็คันจิคนเนาะฮิโตะ มิเซโนฮิโตะ คนของร้านก็คือพนักงานร้านเนาะพูดว่า อิราชัยมาเซ ยินดีต้อนรับลูกค้าเป็น ใครเนี่ย ภูเขาแล้วก็ด้านล่างเนาะก็คือ ยามาชิตะคุณยามาชิตะเขาพูดว่าซึมิมาเซนอิจิโกโนะเคกิโอ สองชิ้น คือฟุตัตสึเขาบอกว่าขอโทษนะครับแล้วก็พูดถึง เค้กสตรอเบอรี่สองชิ้นจะทำอะไร จะซื้อนั่นเอง ตอบข้อไหน โดโซเชิญไม่ใช่เนาะ หรือว่าเป็นอาริมัสกะมีเค้กสตรอเบอรี่สองชิ้นหรือเปล่าอาจจะซื้อต้องถามก่อนไง แต่ว่าหน้า verb เนี่ย มันเป็นคำช่วยโอมันใช่ไหมคำช่วยโอชิกรรมใช่ไหม ก็เลยไม่ใช่ แต่ว่าเขาจะขอซื้อก็ต้องเป็น คุดาไซ ส่วนโฮชิเดสกานี่ไปถามพนักงานร้านเนาะว่าอยากได้หรือเปล่า すみませんいちごのケーキをふたつくださいขอโทษนะครับ ขอเค้กสตรอเบอรี่สองชิ้น อ่า ต่อไปข้อที่สิบหก รีคุณลีเนี่ย เขาพูดว่าอะไร วันอาทิตย์ วันอาทิตย์คือ 日曜日に私の家でアンさんと勉強をしますอันนี้เขาพูดถึงตัวเองเนาะ จะทำอะไร จะเรียนหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือเนี่ย กับใครกับอันซังเนาะ แล้วก็ที่ไหน ที่บ้านของฉัน ที่บ้านของคุณลีเนี่ย แล้วเมื่อไหร่ ในวันอาทิตย์เนาะ จะอ่านหนังสือกับอันซังที่บ้านของฉัน ในวันอาทิตย์ อาทิตย์ไหน อาทิตย์ที่จะถึงเนาะ ยังไม่ใช่อดีต ส่วนประโยคต่อไปเป็นคิมซัง แล้วก็คำช่วยโมอ่ะ ช้อยมีสองอย่างเนาะ คือคิมาเซนกะกับคิเตมัสกะคิเตมัสกะคือกำลังมากำลังมาหรือเปล่า คืออะไรไม่ใช่แล้วก็ตัดทิ้งออกไปเลยก็เหลือคิมาเซนกะจะมาหรือเปล่าเป็นสำนวนชักชวน ส่วนข้อสองมันเป็นรูปอดีตเนาะไม่ใช่ก็ต้องตอบข้อหนึ่งคิมุซังโมคิมาเซนกะคุณคิมก็จะมาด้วยกันไหมอ่านี่คือมงไดข้อที่หนึ่งของข้อสอบ N ห้า ช่วงที่สองเนาะก็จะเกี่ยวกับไวยากรณ์นั่นเองอ่าถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมบอกต่อเนาะแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ